เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นใจสลายค่ะ ประกาศข่าวร้ายเรื่องลูกเสียใจมากๆ เรียกได้ว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ต้องส่งกำลังใจให้กับเธอละค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและสามีอย่างยิวฉัตรมงคล ลูกสาวตัวน้อยน้องยูจิน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาประกาศว่ามีลูกคนที่สอง ซึ่งระบุว่าสวัสดีกรกฎาคมของขวัญวันเกิดตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ พี่ยูจินมีน้องแล้วฉัตรมงคล สมแก้ว น้องยูจิน ฉัตรชนก สมแก้ว ล่าสุดเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ออกมาปล่อยโฮให้ได้เห็นการประกาศข่าวร้ายของตระกูล แห่งลูกคนที่สอง โดยเผยว่าน้องไม่อยู่แล้ว สาเหตุมาจากร่างกายของน้องไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว เป็นข่าวร้ายที่ไม่อยากได้ยิน ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ